ใจเลยอย่างนี้
นะเข้าไปเลยนู่นนะ ตรงนั้นวนได้
เดี๋ยวเพื่อนมาถามอีกรถไปทำอะไรไหม
สดเลยนะ ไลฟ์สดได้แล้ว
เพื่อนถามเฮ้ยมาทำอะไรวะ
<laughs>
เอาเดิม
ไม่มีอะไรอ่ะก็แค่ ใส่มันเดิมกลับไปเท่านั้นเอง
ใช่
คือไอ้ดิสเบรกเนี่ยมันของมันต้องมีอยู่แล้วนะในระบบมันนะแต่มันโดนตัดออกไปไง ลองขาลงอีกทีหนึ่ง
ครับ
เอาให้เต็มเหนียวเลย เบรก
อืม
เป็นไง
ใช่ครับ
แค่ใส่ดิสหลังอย่างเดียว
อืมไหนหลังนี้นะ
ข้างหน้าก็ยังไม่ได้เมื่อกี้ก็ไม่ได้ทำอะไรสายถักก็ไม่ได้ใส่
ครับ
ถ้าได้สายถักก็ยิ่งกว่านี้
อืม
กระชับกว่านี้
โหแรงฟื้นเลยนะ
สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาแล้ว สวัสดีครับ ลองเบรกดู นะ
อีกอย่าง
พอแตะนี่มันมาเลยถามเป็นตอบอะ ถามปุ๊บตอบปั๊บ สวัสดีครับเสียสหัสเสีย
แรงม้ามาเท่าตัว
ยุทธพิชัย เสียเอกวิทย์ เสียโชคชัย เสียนิธิ
เยี่ยมเลย
เสียณัฐพล สวัสดีครับเสียโชคชัยเสียมณฑลสวัสดีครับ ความรู้สึกที่ได้นี่เป็นไงบ้างเนี่ย
ยอดเลยครับ
นะ
ต่างกับของเก่าเลย
ต่างเลยนะ
อืม
เนี่ยเดี๋ยวเอารีโวมาใส่
ราวฟ้าก็เหวเลย
ก็แบบเดียวกันเนี่ยรีโวก็แบบเดียวกัน
ครับแต่รีโว2.8
ใส่ คือเขาเอาออกไปไง ระบบมันต้องมีแต่ว่ามันโดนตัดออกไปเฉยๆ
ต่อไป
สวัสดีทุกท่านครับที่เข้ามาแล้ว สวัสดี
เห็น
เสียณัฐพลเสียอนุสรณ์เสียวันสวัสดีครับ
เห็นเฮียเขาเอา อะไรอุด EGV อะไรเหรอเขาอุดไหม
EGR
อุดไหมไม่ได้อุด
ไม่รู้เดี๋ยวต้องอันนี้เรื่องแรงต้องคุยกับเขา
ดีแรง อ๋อ
<laughs> ของผมไม่ค่อยนั่นเรื่องนี้
ก็เลยถามว่าถ้าอุดไฟมันจะโชว์ป่ะถ้าใช้ไปไม่ติดนะ
<laughs> ไม่เกี่ยวหรอกอุดสิดี
ไม่เกี่ยวนะ อืม
คือจริงๆเลยพูดตรงๆเลยว่าอุด EGR เนี่ย ใครเขาบอกไม่ดีก็เรื่องของเขา
อืม
เราไม่ต้องไปเถียงกับเขาหรอกไม่ได้ตังค์
ครับ ครับ
เถียงไปก็ไม่ได้ตังค์
ใช่ครับ
แต่มันรู้สึกได้อะปลายท่อมันถ้าเราเอานิ้วไปลูดปลายท่อออกมาแล้วมาขยี้จะรู้สึกเลยเหมือนกับมันสับสา
อืมเหมือนกระดาษทราย
เป็นทราย
ครับครับ
นั่นแหละเพราะฉะนั้นเวลาที่มันดูดเข้าไปในกระบอกสูบเนี่ย มันไปเกาะผนังเสื้อสูบ
อืม
ลองนึกภาพดู มันจะต่างอะไรกัน
มันวนอากาศเข้าไปอืมเข้าใจ
เพราะฉะนั้นคือวิศวกรที่เขาออกแบบมา เพื่อที่จะลด ไอ้ควันที่ออกไปท้ายรถ
ควัน มลพิษ ครับ
เพื่อให้ผ่านยูโรเท่านั้นเท่านี้เพื่อจะออกมาขาย
อืมครับใช่ พูดอยู่
<laughs> ส่วนเรา แต่แล้วเขาไม่ได้เขาบอกแต่ข้อดีไงข้อเสียเขาไม่ได้บอกมา
ซ่อมไป เราก็ซ่อมไป
ไม่มีใครบอกเราฮะ ข้อเสียไม่มีรถยี่ห้อไหนเขาบอกเราต้อง ขุดหาเอง รถทุกยี่ห้อมีข้อเสียแต่ว่าเขาไม่บอกหรอกสวัสดีครับเสีย ไกรสนเสียอนุภาพ เสียมิสเตอร์ บ๊อบบี้เสียชัยวัฒน์ <laughs> สวัสดีทุกท่านคันนี้ก็คือเป็น New Fortuner ฮะ 2.4 เข้าไงเลยก็ได้ 2.4 ใส่ดิสเบรกหลังพาโดเข้าไปเลยก็ได้ฮะเพราะว่าเดี๋ยวให้เขาเช็คเบรกมืออีกทีนึง ใส่ดิสเบรกหลังพาโดอย่างเดียวข้างหน้าไม่ได้ทำอะไร ครับก็
โอเคครับ
บทสรุปเป็นไงฮะเนี่ยจะได้ดังนะ
สุดคุ้มเลย
ครับขอบคุณมากครับที่วางใจครับ
ครับ ครับ
เราไปดูกันฮะคันนี้ องค์ประกอบ
โอเคเลยนะ เมื่อกี้เป็นลงทรายมาไม่ได้เลย
เดิมฮะ ขอบสวัสดีครับเสีย อนุวัฒน์ เสียปิยวัฒน์เสียรุ่นใหญ่ เสียปัญญา เสียรักชาติ อันนี้เป็น 18Z ฮะ อันนี้เป็นเชฟโรเลต กระบะเชฟ เลยต้องทำเบรกมือแบบนี้ย่อมหน่อย ไม่เปลี่ยนนะคันเมื่อกี้ไม่เปลี่ยนคันที่ไปเทสมานี้ไม่เปลี่ยน นี่ก็อีกคันนึงฮะกำลังติดตั้งอยู่เป็นปี0เท่าไหร่05 06ขอบพระคุณครับทุกท่านที่รับชม อันนี้รถในตำนานฮะเราคือเชฟในตำนานอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีครับเสี่ยกิติรัตน์ เสี่ยกิจ ไม่เปลี่ยนนะ จานหน้าไม่เปลี่ยนไม่ต้องไปเปลี่ยนหรอกเปลี่ยนทำไมถ้ามันไม่เสีย ถ้าเปลี่ยนต้องเปลี่ยนให้ดีกว่าเช่น Delios DBA พวกนี้ฮะ จานอื่นมันจานแท้ดีกว่า ทำไมดัมมันถึงใช้งานไม่ดี ตรงนี้มันตายนิ่ง มันนิ่งมันนิ่ง เวลาที่เขาทำงานเขาจะออกแค่บานออกมานิดเดียว ขยับนิดเดียว เพราะฉะนั้นแรงดันมันจะมีอยู่แค่หัวไปปลายนี้ อันนี้ก็เสียสีหน่อยนึง ใช้มาเท่าไหร่ไม่รู้ผ้าเบรกเหลือเท่าเก่าฮะไม่ได้หมดหรอก ผ้าเบรกไม่ได้ยุบกับเขาฮะ ครับขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดีเสี่ยโกศล สบายดีอ้าย สวัสดีเสี่ยกิติรัตน์เสี่ย อาร์ต เสี่ยบอล สวัสดีครับทุกท่านยังไงก็ ดูครับ ย้อนหลังหน่อย ขอบพระคุณครับสวัสดีทุกท่านครับ ขอไลค์ผมหน่อยขอแชร์ผมนิดครับ สวัสดีครับเสี่ย คทาวุฒิ อันนี้จานหลังให้ดูหน่อย จานหลัง ของเราจะเป็น จะไม่ซ้ำซากแม้กระทั่งเรากันเองยังไม่ซ้ำกันเองเลยฮะ อันนี้จะเป็นเบรกมือปอกเบรกมือ ขอบพระคุณครับจานเราจะใช้จาน OS นะไม่หรือว่า Nectar จะไม่ใช้จานในเบมโบ จีนมาตัดดุมขอบพระคุณครับสวัสดีครับเสี่ย ประเสริฐ เสี่ยกรประเสริฐเสี่ยนวิน เสี่ยปิยะเสี่ยกาแฟ เสี่ยเอา <laughs> สวัสดีครับเสี่ยเอก เข้ามาดูครับมาลองขับได้มีรถให้ลองขับคันนี้ ข้างหน้าเล็ก เปลี่ยนผ้าเบรก อันนี้ใส่ดิสเบรกหลัง สวัสดีครับเสี่ยบอม ครับขอบพระคุณครับที่รับชมไว้ชมคันหน้าต่อไปครับสวัสดีครับ